มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาทีพายุฤดูร้อนถล่มเชียงใหม่มาทั้งลมทั้งฝน มืดฟ้ามัวดินค่ะ เพจ Facebook สหายโพธิ์ดำได้แชร์คลิปเหตุการณ์ พายุฤดูร้อนที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ถูกบันทึกเอาไว้โดยคนเมืองฮอดนะคะ เผยให้เห็นวินาที พายุทั้งลม กระแสลมแล้วก็ฝนที่กำลังพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงนะคะ จนมืดฟ้ามัวดินมองไม่เห็น ต้นไม้ถูกลมพัดเอียงจนเกือบจะล้ม ซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างน่ากลัวและน่าเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในพื้นที่จริงๆค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณสหายโพธิ์ดำและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ